โครงการส่งเสริมการผลิตผลไม้ปลอดภัยและสินค้าเกษตรแปรรูปคุณภาพ โดยจังหวัดจันทบุรี สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดจันทบุรี ร่วมกับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ หก ภายใต้โครงการเมืองเกษตรสีเขียว เสนอการศึกษาปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากผลิตภัณฑ์มังคุดผลสดบรรจุกล่อง ของวิสาหกิจชุมชนตำบลตรอกนอง เมืองเกษตรสีเขียว ตำบลตรอกนอง อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี มังคุดเป็นผลไม้เมืองร้อนที่เจริญเติบโตและให้ผลผลิตได้ดีในประเทศไทย เป็นผลไม้ที่มีรสชาติอร่อย เป็นที่นิยมชมชอบของผู้บริโภคทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ จนได้รับนามว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้เมืองร้อน มังคุดจัดเป็นผลไม้ที่ตลาดมีความต้องการสูง เพราะนอกจากตลาดภายในประเทศแล้ว ยังมีการส่งออกทั้งในรูปของผลสดและแช่แข็ง มังคุดเจริญเติบโตได้ดีในดินเกือบทุกชนิด แต่ดินที่เหมาะสมควรเป็นดินเหนียวปนทรายที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง สามารถอุ้มน้ำและระบายน้ำได้ดี มีความเป็นกรดอ่อนๆ คือมีค่าความเป็นกรดด่างของดิน หรือค่า พี เอช ประมาณ ห้าถึงหก พื้นที่ที่เหมาะสมต่อการปลูกมังคุด ควรมีสภาพภูมิอากาศร้อนและชุ่มชื้น คือมีอุณหภูมิสม่ำเสมอในช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส เกือบตลอดปี มีฝนตกชุกสม่ำเสมอ ปริมาณน้ำฝนไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตรต่อปี และที่สำคัญต้องเป็นพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำเพียงพอที่จะให้กับต้นมังคุดได้ในฤดูแล้ง ตำบลตรอกนอง อำเภอขลุง ได้รับคัดเลือกให้เป็น ตรอกนอง เมืองเกษตรสีเขียวของจังหวัดจันทบุรี เพราะเป็นแหล่งผลิตมังคุดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เมื่อเปรียบเทียบปริมาณต่อพื้นที่ และเป็นแหล่งผลิตมังคุดคุณภาพสูง ผลผลิตต่อปีมากกว่า สามพัน ตัน ซึ่งผลผลิตส่วนใหญ่ส่งออกไปจำหน่ายต่างประเทศ วิสาหกิจชุมชนตำบลตรอกนอง ได้รับการยกย่องจากหลายสถาบัน การันตีให้เป็น หมู่บ้านมังคุดเพื่อการส่งออก และหมู่บ้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ ด้วยความสำเร็จในการร่วมมือร่วมใจของคนในตำบล ดำเนินการควบคุมแมลงวันผลไม้แบบพื้นที่กว้าง โดยการใช้แมลงที่เป็นหมันผสมผสานกับวิธีการอื่นๆ ทำให้จำนวนแมลงวันผลไม้ลดลงอย่างมาก และลดการใช้สารเคมี เป็นหมู่บ้านปลอดภัยจากแมลงวันผลไม้ และนี่คือความสำเร็จอีกระดับหนึ่งของวิสาหกิจชุมชนตำบลตรอกนอง เมืองเกษตรสีเขียว ที่แสดงถึงความตั้งใจในการผลิตมังคุดคุณภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ หก ร่วมกับจังหวัดจันทบุรี ภายใต้โครงการเมืองเกษตรสีเขียว ได้ดำเนินการศึกษาปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของผลิตภัณฑ์มังคุดของวิสาหกิจชุมชนตำบลตรอกนอง เมืองเกษตรสีเขียว ตำบลตรอกนอง อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี นับเป็นการประเมินค่า carbon footprint ของมังคุดเป็นรายแรกของประเทศไทย และรายแรกของโลก โดยได้รับใบรับรองขึ้นทะเบียน carbon footprint จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน การศึกษาใช้แนวทางการประเมินค่า carbon footprint ตามหลักการประเมินผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อม ตลอดวัฏจักรชีวิตผลิตภัณฑ์ โดยรวบรวมข้อมูลที่ใช้ในการผลิตมังคุด รวมถึงสิ่งที่ปล่อยสู่สิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากการผลิตด้วย มุ่งประเด็นไปที่การใช้ทรัพยากร การใช้พลังงาน ของเสียที่เกิดขึ้นจากช่วงวัฏจักรชีวิตต่างๆ ทั้งห้าช่วง ได้แก่ การได้มาซึ่งวัตถุดิบ การผลิต การกระจาย การใช้งาน และการกำจัดซาก ผลการศึกษามีดังนี้ มังคุดผลสด หนึ่ง กิโลกรัม ของวิสาหกิจชุมชนตำบลตรอกนองเมืองเกษตรสีเขียว ปล่อยก๊าซเรือนกระจก ศูนย์จุดสองศูนย์สามเก้า กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งถือว่าน้อยมาก มังคุดผลสดบรรจุกล่อง ห้า กิโลกรัม ของวิสาหกิจชุมชนตำบลตรอกนองเมืองเกษตรสีเขียว ปล่อยก๊าซเรือนกระจก สิบจุดสี่ กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า มังคุดผลสดบรรจุกล่อง สิบ กิโลกรัม ของวิสาหกิจชุมชนตำบลตรอกนองเมืองเกษตรสีเขียว ปล่อยก๊าซเรือนกระจก เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า การผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คือการลดของเสียในกระบวนการผลิตให้เหลือน้อยที่สุด หรือไม่มีของเสียเลย เรียกว่า Zero Waste แนวทางการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในการผลิตมังคุดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สามารถทำได้ตั้งแต่กระบวนการผลิตไปจนถึงขั้นตอนการบรรจุลงกล่อง โดยผ่านกิจกรรมหลักๆ ดังต่อไปนี้ แนวทางการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกิจกรรมกำจัดซาก ผลการศึกษาพบว่าปริมาณก๊าซเรือนกระจกเกิดจากการกำจัดซากเปลือกมังคุดมากที่สุด แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หากนำเปลือกมังคุดและเมล็ดไปใช้ประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ค่า carbon footprint ของในส่วนของการกำจัดซากจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดลงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ค่า carbon footprint ของมังคุดบรรจุกล่อง ห้า กิโลกรัม จะลดลงถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า เพียงแค่นำเปลือกและเมล็ดที่ถูกทิ้งไปใช้ประโยชน์ต่อ เช่น ควรรณรงค์สร้างความตระหนักให้กับผู้บริโภคนำเปลือกไปเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ หรือนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากเปลือกมังคุด ซึ่งมีสรรพคุณทางยามากมาย เพื่อทำให้เกิดการบริโภคที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากผลิตภัณฑ์ต่อไป แนวทางการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกิจกรรมการปลูก ดูแลรักษามังคุด ผลการศึกษาพบว่า สัดส่วนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการปลูกและดูแลรักษามังคุด เกิดจากการใช้ปุ๋ยเคมีมากที่สุดถึงร้อยละ ห้าสิบ รองลงมาปุ๋ยชีวภาพและมูลสัตว์ และพลังงาน เช่นไฟฟ้า น้ำมันเชื้อเพลิง ร้อยละ ยี่สิบหก และ ยี่สิบสอง ตามลำดับ ดังนั้น หนึ่ง เกษตรกรควรลดการใช้ปุ๋ยเคมี โดยเฉพาะสูตร สิบห้า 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 สิบหก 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 แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ที่เกินความจำเป็น ควรใช้สูตรปุ๋ยให้เหมาะสมต่อความต้องการของดินและพืช ทำปุ๋ยสั่งตัดผสมเอง สอง ปรับมาใช้สารชีวภาพตามภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น สารสะเดา ฮอร์โมนไข่ สาม วิธีการหมักปุ๋ยชีวภาพ ควรทำในระบบปิดเพื่อลดก๊าซมีเทน เช่น ถัง โดม เป็นต้น สี่ ประหยัดพลังงานทั้งไฟฟ้า และปรับจากเครื่องจักรที่ใช้น้ำมันเป็นไฟฟ้า หรือผลิตไฟฟ้าจากพลังงานธรรมชาติ ฉลาก carbon footprint ที่มีประโยชน์คือ หนึ่ง ใช้ในการบอกปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของผลิตภัณฑ์ สอง เป็นการพัฒนาเครื่องหมายการค้าของผู้ประกอบการให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในการผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สาม ทำให้มีการเปรียบเทียบระหว่างผลิตภัณฑ์และอุตสาหกรรมของผู้ประกอบการด้วยกันเอง ทำให้เกิดการแข่งขันในการผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น สี่ ช่วยให้ผู้บริโภคตระหนักและรักสิ่งแวดล้อม รวมทั้งมีส่วนร่วมในการบริโภคผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ห้า ผู้ประกอบการ ภาครัฐ ลดค่าใช้จ่าย พัฒนาประสิทธิภาพเชิงนิเวศเศรษฐกิจ หก ช่วยลดการจ่ายค่าภาษีคาร์บอน และได้กำไรจากคาร์บอนเครดิต ข้อดีที่สำคัญของการประเมินค่า carbon footprint ของผลิตภัณฑ์ หรือบริการของตนเอง คือทำให้เราทราบได้ว่าขั้นตอนใดที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงที่สุดแล้ว พยายามพัฒนาช่วงนั้นๆ ให้สามารถลดการใช้พลังงาน หรือใช้ทรัพยากรให้เกิดประสิทธิภาพสูงขึ้น ซึ่งเป็นการช่วยให้เราประหยัดต้นทุนการผลิตได้อีกทางหนึ่งด้วย การผลิตมังคุดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของวิสาหกิจชุมชนตำบลตรอกนองเมืองเกษตรสีเขียวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี นับเป็นอีกหนึ่งแนวทางการพัฒนาจังหวัดจันทบุรีให้เป็นเมืองเกษตรสีเขียวสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป